เอาล่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะ วันนี้มาอยู่กับผมใน Tiger Gamer ที วี นะ ออกก่อนแป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ยกูพูดชื่อผิดว่ะเอาใหม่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  เอาล่ะก็ขอสวัสดีทุก ท่านเลยนะ วันนี้มาอยู่กับผมใน Tiger Gamer นะ เออพูดถูกแล้ว วันนี้ก็ขอ คือวันนี้ผมก็จะโหลดเกมมัดไม่เลยดักโอดนะฮะ ก็ขอโทษนะที่ห่างหายกันไปนานเลย พอดีแอปนี้ใช้ไม่ได้ ยังมอรีรอ ต้องโหลดตัว พี เอส ซี มาก่อน เขียนเป็นให้ พี เอส ซี กดดาวน์โหลดตรงนี้ โอ้โหโหลดสิ ให้หน้าต่างนี้ นี่นี่นี่ แล้วก็ให้ไปโหลดตัวนี้มา เมื่อกี้ กดอันแรก เมื่อของ Android ก็กด Android อ่ะ ก็จะมีอะไรด้านหลัง แบบไม่เลือก วิซาร์วิซาร์ เสียงรบกวนนะฮะน้องมาดู นี่นะฮะนี่นะ เอาแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกด ไลค์ subscribe กันด้วยนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่า